สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ร้าน วาบิซะบิ Shabu เป็นร้านบุฟเฟ่ชาบูเพิ่งเปิดใหม่เมื่อเดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมานี้เอง อยู่ที่บิ๊กซีอ่อนนุชชั้น 3 วันธรรมดาร้านเปิด 11:00 น.ถึง 21:00 น. วันเสาร์อาทิตย์เปิด 10:00 น.ถึง 21:00 น. ครับ บุฟเฟ่จะมี 2 ราคาคือ 299 กับ 399 ทานได้ 100 นาที 299 จะยังไม่รวมน้ำ รีฟิล 39 บาท เมนูที่ทานได้ก็จะเป็นหมู เนื้อ ไก่ ตับ ของทอด ของเสียบไม้ย่าง ก็ทานได้ตั้งแต่ 299 ครับ วันนี้ทานแบบ 399 ครับ ถ้าเป็นราคา 399 นี้จะรวมน้ำแล้ว เมนูก็จะพรีเมียมขึ้นมาอีกหน่อย แต่วันที่ไปแซลมอนสดกับทงคัตสึหมดครับ อาหารส่วนใหญ่สั่งผ่าน QR Code ส่วนที่บริการตัวเองจะเป็นน้ำดื่มรีฟิลที่เป็นน้ำหวาน น้ำเปล่า น้ำอัดลมตามมาตรฐาน ผักใบเขียว เห็ดต่างๆ ก็มีความหลากหลายพอประมาณตามมาตรฐานครับ ถัดมาจะเป็นน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มสุกี้ยากี้ เค็มนำตามด้วยเผ็ด ส่วนตัวชอบครับ น้ำจิ้มงา ได้กลิ่นถั่วๆ หอมๆ นัวๆ ดีครับ น้ำจิ้มพอนสึ เค็มๆ กลิ่นหอมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ น้ำจิ้มฮอกไกโดซีฟู้ด มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ไม่มีอาหารซีฟู้ดให้จิ้ม ก็เป็นซีฟู้ดที่นัวๆกว่าปกติ เปรี้ยว ไม่ค่อยเผ็ดครับ ซุปเจเนอร์ได้ 2 ซุปจากทั้งหมด 3 ซุป ผมเลือกซุปชาบูกับซุปแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับ ซุปชาบูที่นี่จะออกเค็มๆหวานๆกว่าซุปใสทั่วไปที่ปกติจะต้องออกจืดหน่อย ซุปแกงกะหรี่ญี่ปุ่น แค่เปิดฝามาก็หอมกลิ่นแกงกะหรี่เลยครับ ส่วนตัวชอบนะครับ กลุ่มเนื้อ ทั้งหมดนี้คืออย่างละ1เสิร์ฟครับ จะมีเนื้อลูกมะพร้าว เนื้อใบพาย ริบอาย ส่วนที่ชอบก็คือเนื้อโหนก จะดูมีลายไขมันแทรกเยอะที่สุด ก็จะนุ่มละมุนสุด แล้วก็เนื้อสันนอก กลิ่นเนื้อจะหอมเข้มข้น เป็นส่วนที่ชอบที่สุดครับ กลุ่มหมูคุโรบุตะ ในภาพคือถาดอันหนึ่งเสิร์ฟนะครับ จะเป็นส่วนที่เป็น 3 ชั้น สันคอ แล้วก็สันนอก นอกจากนี้ยังมีตับหมู เนื้อเสือร้องไห้ อันนี้เป็นสันคอหมูเหมือนกัน แต่ไม่ใช่คุโรบุตะครับ เส้นรามยอน นี่คือ 1 เสิร์ฟ อร่อยดีครับ เมนูเหล่านี้จะสั่งได้แค่ 1 จานต่อ 1 เมนูต่อคนเท่านั้น คือ แซลมอนดองซีอิ๊ว กุ้งดองซีอิ๊ว 1 เสิร์ฟจะได้อย่างละ 3 ชิ้น ทั้ง 2 เมนู รสชาติซอสที่ดองจะเค็มมาก่อน ได้ความเผ็ดจากพริก ไม่หวานครับ ไข่ไก่สดอนามัยที่ทานดิบได้ จำกัดแค่ 1 ฟองต่อคน ก็ต้องใช้สอยให้คุ้มค่า เนื้อจุ่มไข่ดิบคืออร่อยมากๆครับ แต่ไข่ไก่ปกติที่กินดิบไม่ได้ก็มี สั่งกับพนักงานได้ไม่อั้นครับ ของทอดแนะนำรีบสั่งตั้งแต่แรกๆนะครับ เพราะผมไปตอนเช้ากว่าจะมาเสิร์ฟใช้เวลาค่อนข้างนาน นี่ก็คือโคร็อกเกะ ข้างในจะเป็นมันฝรั่งบดผสมอยู่ ที่เห็นในจานคือ 1 เสิร์ฟต่อ 1 ชิ้นนะครับ จะมีโคร็อกเกะไส้ผัก กับโคร็อกเกะไส้ปูอัดครับ เมนชิคัตสึจะต่างกับโคร็อกเกะที่ไส้ด้านในจะเป็นเนื้อสัตว์บดครับ อันนี้เป็นเมนชิคัตสึไส้หมูกุ้ง ส่วนอันนี้เป็นเมนชิคัตสึไส้หมูกุ้งชีส ส่วนตัวชอบซอสที่มาด้วยกันเพราะเป็นกลิ่นแบบมัสตาร์ด พอมาจับคู่กับของทอดแล้วช่วยให้แก้เลี่ยนได้ดีครับ ยากิโทริเนื้อไก่ย่าง กับยากิโทริหัวใจไก่ย่าง ยากิโทริเนื้อไก่ย่าง จะเป็นเนื้อไก่สลับกับต้นหอมญี่ปุ่น กลิ่นซอสแบบเทอริยากิค่อนข้างชัดดีครับ ยากิโทริหัวใจไก่ย่าง เนื้อจะแน่นๆ ผิวจะเด้งๆกรุบๆ กลิ่นซอสแบบเทอริยากิเหมือนกันครับ ไก่ทอดซอสเกาหลี 1 เสิร์ฟได้ 2 ชิ้น เป็นซอสโคชูจัง เผ็ดหน่อยๆ กรอบ อร่อยดีครับ ไก่ทอดชีสแซ่บ เห็นชื่อตอนแรกนึกว่าจะเป็นราดชีส แต่อันนี้คงเป็นผงชีสมั้งครับ ไก่คาราโอเกะ ส่วนตัวชอบไก่ทอดแบบเกาหลีมากกว่าครับ สรุปค่าใช้จ่าย 399 บาท บวกแวต 7% รวมแล้วอยู่ที่ 427 บาทเน็ตครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับ หากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้ สามารถกดติดตามได้ครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ